เมื่อเวลา 5:47 นาทีอย่างแม่นยำ ขณะที่รุ่งอรุณสาดส่องข้ามผืนน้ำทะเลอ่าวเปอร์เซียที่ราบเรียบ เครื่องบินขับไล่ MiG-29 Fulcrum ของอิหร่าน 6 ลำ ลดระดับ ผ่านระดับ 3,000 ฟุต และมุ่งหน้าตรงไปยังเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Abraham Lincoln โดยไม่มีเครื่องส่งสัญญาณระบุตัวตน ไม่มีการสื่อสารบนความถี่เฝ้าระวัง ไม่มีคำเตือนทางการทูตผ่านตัวกลางชาวสวิส มีเพียงเครื่องบินสกัดกั้นยุคโซเวียต 6 ลำ ที่เร่งความเร็วเข้าหาเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ของอเมริกา ด้วยความเร็วในการรบ นักบินของพวกเขาเชื่อมั่นว่าความกล้าหาญและการประสานงานจะบีบให้วอชิงตันพิจารณาการดำรงอยู่ของตนเองใหม่ในน่านน้ำที่เตหรานถือว่าเป็นดินแดนอธิปไตย สิ่งที่นักบินเหล่านั้นไม่สามารถรู้ได้ก็คือ พวกเขากำลังจะปะทะกับสถาปัตยกรรมการป้องกันทางเรือที่บูรณาการมากที่สุดที่เคยมีการใช้งานในตะวันออกกลาง ป้อมปราการลอยน้ำที่ติดตามการขึ้นบินของพวกเขาจากฐานทัพอากาศเบนดาราบอส ก่อนที่ล้อลงจอดของพวกเขาจะหดกลับเสียอีก เรือเอบราฮัมลินคอล์นเป็นมากกว่าวิศวกรรมทางเรือของอเมริกา เธอเป็นตัวแทนของพันธสัญญาเชิงกลยุทธ์ที่กำหนดการเมืองในอ่าวเปอร์เซียมาเป็นเวลา 70 ปี ที่ 12,888 ล้านดอลลาร์ เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตซ์ลำนี้มีระวางขับน้ำ 100,000 ตัน เมื่อบรรทุกเต็มพิกัด และปฏิบัติการเป็นฐานทัพอากาศเคลื่อนที่ที่สามารถฉายแสนยานุภาพได้ในรัศมี 700 ไมล์ทะเลในทุกทิศทาง เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ Westinghouse A4W 2 เครื่องของเธอ ผลิตกระแสไฟฟ้า 550 เมกะวัตต์อย่างต่อเนื่อง ลูกเรือ 5,500 นายของเธอ ประกอบด้วยบุคลากรทางการทหารที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างกว้างขวางที่สุดบนโลก ชุดเซ็นเซอร์ทุกชุด ระบบอาวุธทุกระบบ เครือข่ายการสื่อสารทุกเครือข่ายบนเรือ ได้รับการปรับแต่งโดยเฉพาะสำหรับสภาพแวดล้อมในการปฏิบัติงานหนึ่งเหนือสิ่งใดอื่น น่านน้ำที่จำกัดและผันผวนทางการเมืองที่ทะเลอาหรับมาบรรจบกับช่องแคบฮอร์มุส การคำนวณของเตหรานสำหรับการยั่วยุในเช้าวันนี้ไม่ใช่ปริศนา เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่กลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกายังคงดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องใกล้น่านน้ำอาณาเขตของอิหร่าน โดยการปฏิบัติการเสรีภาพในการเดินเรือที่ผู้นำอิหร่านระบุว่าเป็นการรุกรานที่ผิดกฎหมาย กองทัพเรือของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามได้ก้าวร้าวมากขึ้นด้วยเรือโจมตีเร็วและการสาธิตขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ สื่อของรัฐบาลอิหร่านได้เผยแพร่ข้อมูลสู่ผู้ชมในประเทศอย่างท่วมท้น ด้วยวาทกรรมเกี่ยวกับความเปราะบางของอเมริกา และอำนาจจักรวรรดิที่ลดลง ผู้บัญชาการระดับสูงของ IRGC จำเป็นต้องแสดงให้เห็นถึงการต่อต้านที่เป็นรูปธรรม เพื่อแสดงให้แก่ประชากรและคู่แข่งในภูมิภาคของตนว่า เรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกา ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่อยู่ยงคงกระพัน แต่เป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ที่สามารถท้าทายได้ เครื่องบิน MiG-29 6 ลำในเช้าวันนั้น เป็นตัวแทนของการยกระดับที่คำนวณไว้ ออกแบบมาเพื่อทดสอบความมุ่งมั่นของอเมริกา รวบรวมข่าวกรองเกี่ยวกับขีดความสามารถในการป้องกัน และสร้างภาพ footage โฆษณาชวนเชื่อ ที่แสดงให้เห็นถึงเครื่องบินรบของอิหร่าน ที่ครองน่านฟ้าเหนือกองกำลังทางเรือของสหรัฐ การติดต่อเรดาร์แรกปรากฏบนระบบ APSY Spy 1D ของลินคอล์นที่ระยะ 52 ไมล์ทะเล ทิศทาง 093 จริง การตอบสนองเป็นไปอย่างรวดเร็วและท่วมท้น ภายใน 2.3 วินาที ข้อมูลภัยคุกคามไหลบ่าเข้าทั่วเครือข่ายของกลุ่มโจมตี ศูนย์บัญชาการรบของเรือบรรทุกเครื่องบิน เร่งรีบไปที่สถานีรบ ระบบเอจิสของเรือลาดตระเวน USS Gettysburg ยกระดับขึ้นเป็นโหมดติดตามเต็มรูปแบบโดยอัตโนมัติ เรือพิฆาตสองลำที่ขนาบลินคอล์นหมุนเรดาร์แบบ phased array เพื่อมุ่งหน้าไปที่การติดต่อเข้ามา แท่นล้อมขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เปลี่ยนจากสถานะ standby ไปสู่สถานะพร้อมยุทธ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เริ่มการรวบรวมแบบ passive ของการปล่อยคลื่นเรดาร์ของอิหร่าน กลุ่มโจมตีทั้งหมดเปลี่ยนจากการค้นหาระหว่างลาดตระเวนในภาวะสงบ ขึ้นสู่ท่าทางพร้อมรบ เร็วกว่าที่นักบินมิก 29 6 ลำนั้น จะสามารถทำรายการตรวจสอบก่อนโจมตีของตนเองได้ ระบบ Spy 1D ทั่วไป ติดตามระดับความสูง ความเร็ว ทิศทาง อัตราการลดระดับ และจุดตัดสอบของมิก 29 ทั้ง 6 ลำ ภายใน 8 วินาทีของการตรวจจับครั้งแรก คอมพิวเตอร์คาดการณ์ว่า ขบวนบินของอิหร่านจะถึงระยะยิงอาวุธในอีก 11นาฬิกา43 นาที นั่นทำให้ชาวอเมริกันมีเวลาเกือบ 12 นาที ในการเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีของกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบิน ที่ได้รับการฝึกฝนมาเพื่อปล่อยเครื่องบิน และตอบโต้ภัยคุกคามภายใน 60 วินาที 12 นาที รู้สึกเหมือนนิรันดร์ เครื่องบินมิก 29 ของอิหร่าน 6 ลำ รักษาระยะห่างทางยุทธทักที่แน่น ขณะที่เข้าใกล้ โดยใช้ประโยชน์จากสิ่งรกขวางของพื้นดิน จากเทือกเขาซากรอส เพื่อปกปิดการเข้าใกล้ของพวกเขา โดยคำนวณถึงความประหลาดใจ และระยะเวลาที่บีบอัด เพื่อเอาชนะโปรโตคอลการตอบสนองของอเมริกัน สิ่งที่พวกเขาคำนวณผิดพลาดอย่างสิ้นเชิงก็คือ ความประหลาดใจได้หมดความสำคัญทางยุทธทักไปแล้ว ในขณะที่การลาดตระเวนทางดาวเทียม สังเกตเห็นกิจกรรมก่อนการบินที่เบนดาราบอส 90 นาทีมาก่อนหน้านี้ ภายในศูนย์บัญชาการรบของเรือบรรทุกเครื่องบิน เสียงของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทางยุทธทักตัดเข้ามารวมในเสียงรบกวนรอบข้าง ด้วยความแม่นยำทางการแพทย์ เป้าหมายที่เป็นข้าศึกทั้ง 6 เป้าหมาย ทิศทาง 093 ระยะ 48 ไมล์ทะเล ลดระดับผ่าน Angel 12 มุ่งหน้าไปที่ Mother แนะนำท่าทางปลอดอาวุธ และการแจ้งเตือนการปล่อยทันที หัวหน้าหน่วยบินไม่ลังเล ปล่อยเครื่องบินเตือนทันที แสงสีแดงสลัวส่องสว่างจอภาพยุทธวิธี ที่การตอบสนองของเรดาร์ปรากฏเป็นสัญลักษณ์ที่คมชัด ซ้อนทับแผนที่ดิจิทัลของพื้นที่ทางน้ำ ไม่มีการตะโกน ไม่มีความสับสน มีเพียงจังหวะที่วัดมาได้ของนักรบมืออาชีพ ที่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่พวกเขาได้ซ้อมมาหลายร้อยครั้ง นาฬิกาแสดงเวลา 5 นาฬิกา 51 นาที เมื่อคำสั่งเร่งรีบมาถึงดาดฟ้าบิน การตอบสนองเป็นไปอย่างรวดเร็ว ลูกเรือในเสื้อที่มีโค้ดสี วิ่งข้ามสารเคลือบกันลื่นที่ยังชื้นจากการตรวจการข้ามคืน เครื่องบิน FA-18E Super Hornet 2 ลำ ที่เห็นอยู่หน้าเครื่องยิง เคลื่อนตัวไปข้างหน้า นักบินรัดเข็มขัดนิรภัยแล้ว เครื่องยนต์คำรามด้วยกำลังเดินเบาอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ดาดฟ้าบินส่งสัญญาณมือ ในความมืดก่อนรุ่งอรุณ เจ้าหน้าที่ดาดฟ้าบินดึงสลักนิรภัยออกจากเสาอาวุธ ทีมสรรพาวุธคำสั่งยืนยันว่า ขีปนาวุธ IAM 120 AM ติดอาวุธแล้วและพร้อมแล้ว ลำดับการปล่อยทั้งหมดที่ปกติใช้เวลา 4 นาที ถูกบีบอัดเป็น 90 วินาทีของความโกลาหลที่ควบคุมได้ Super Hornet ลำแรกล็อกเข้ากับเครื่องยิงหนึ่ง นักบินตรวจสอบระบบขั้นสุดท้าย ขณะที่แรงผลัก 20 ตัน ผลักกับข้อต่อยึดมั่น ทุกเครื่องมือแสดงเป็นสีเขียว เจ้าหน้าที่เครื่องยิงย่อตัวลง ตรวจสอบว่าดาดฟ้าปลอดกล่าว แล้วก็ฟาดไม้กระทาเรืองแสงของเขาไปทางหัวเรือ นักบินกระทืบคันเร่งไปที่ Afterburner เต็มกำลัง เจ้าหน้าที่เครื่องยิงกดปุ่มยิง 3 วินาทีของการเร่งความเร็วอย่างรุนแรง บีบอัด Super Hornet จากจุดหยุดนิ่ง ไปสู่ 165 ไมล์ต่อชั่วโมงข้าม 310 ฟุตของดาดฟ้าบิน เครื่องบินขับไล่ 44 ตันพุ่งออกจากหัวเรือ ไอเสียจาก Afterburner วาดท้องฟ้าก่อนรุ่งอรุณเป็นสีส้ม นักบินดึงเครื่องบินขึ้นทันทีเป็นการเลี้ยวซ้ายขึ้น ไปที่แกนภัยคุกคาม 15 วินาทีต่อมา Hornet ลำที่ 2 กรีดร้องออกจากเครื่องยิง 2 ด้วยความรุนแรงเช่นเดียวกัน สัญญาณเรียก Python 1 และ Python 2 คำสั่งของพวกเขาดังผ่านลำโพงในหัวหมวกอย่างชัดเจนอย่างยิ่ง Python Flight โจร 6 ตัวกำลังเข้ามา ทิศทาง 093 อากาศ 10 และกำลังลดระดับ สกัดกั้นและระบุตัวตน อาวุธแน่น เว้นแต่จะถูกยิงให้ กฎการปะทะคือการป้องกัน
แต่คุณได้รับอนุญาตให้ยิงได้ หากตรงตามเกณฑ์ภัยคุกคาม อย่าปล่อยให้พวกเขาเข้าใกล้เรือ นักบินทั้งสองตอบรับและเปิด Afterburner ไต่ระดับผ่าน 15,000 ฟุตที่ 450 นอต เรดาร์ของพวกเขากำลังกวาดน่านฟ้าข้างหน้าแล้ว ล่าเครื่องบินรบอิหร่าน 6 ลำ ที่ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังกระตุ้นการตอบสนองที่สามารถจบชีวิตของพวก เขาได้ในอีก 8 นาทีข้างหน้า ในเวลาเดียวกัน บนเรือลาดตระเวน USS Gettysburg ซึ่งวางตำแหน่ง 8,000 หลาจากกราบซ้ายของลิงคอล์น ปฏิกิริยาก็รวดเร็วและร้ายแรงกว่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ผู้บังคับการเรือยืนอยู่ในศูนย์ข้อมูลการรบ โดยดูจอแสดงผลของเขาอัปเดตแบบเรียลไทม์ ปล่อยแบตเตอรี่ ปลดอาวุธตามคำสั่งของฉัน เทคนิคควบคุมการยิงล็อกขีปนาวุธ SM-2 บนเป้าหมายของอิหร่านทั้ง 6 เป้าหมาย ระบบปล่อยแนวตั้งส่งเสียงฮัมเมื่อเซลล์เปิด พร้อมจะพ่นขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ที่สามารถข้าม 50 ไมล์ได้ในเวลาน้อยกว่า 90 วินาที SM-2 แต่ละลูกบรรทุกหัวรบระเบิดแรงสูง 137 ปอนด์ พร้อมระบบนำวิถีขั้นสุดท้ายที่แม่นยำพอที่จะโจมตีส่วนใดส่วนหนึ่งของลำตัวเครื่องบินโดยเฉพาะ เกตติสเบิร์กสามารถฆ่ามิก 29 ทั้ง 6 ลำ ก่อนที่นักบินของพวกเขาจะได้รับการติดต่อด้วยสายตากับเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกา เรือพิฆาต USS Statham และ USS Porter ปรับขบวนโดยกระชับแนวป้องกันรอบลิงคอล์น เรดาร์ของพวกเขาติดตามเป้าหมายขาเข้าทั้ง 6 เป้าหมาย ในขณะที่ชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนจากการรวบรวมแบบ passive เป็นการเตรียมการรบกวนแบบ active เครื่องยิงแกลบหมุนไปยังตำแหน่งยิง ระบบอาวุธระยะประชิดเปิดเครื่อง ลูกเรือทุกคนเข้าใจว่าพวกเขากำลังปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่แคบๆ ระหว่างสันติภาพและการรบ Python Flight ไต่ระดับผ่าน 20,000 ฟุต และเลี้ยวไปยังรูปทรงเรขาคณิตสกัดกั้น เรดาร์ของพวกเขาเข้ายึดขบวนบินของอิหร่านที่ระยะ 68 ไมล์ทะเล จอแสดงผลทางยุทธวิธีแสดงภาพที่สมบูรณ์ เป้าหมายที่เป็นศัตรู 6 เป้าหมายในการแผ่ขยายการรบ อัตราการบินเกิน 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมงรวมกัน เวลาที่จะรวมประมาณ 3 นาทีครึ่ง ไพทอน 1 กดวิทยุของเขา ไพทอน 2 กำลังคัดแยกเป้าหมาย ฉันจะจัดการกับองค์ประกอบเรือ 3 ลำทางเหนือ คุณจัดการกับองค์ประกอบทางใต้ รับทราบคัดแยกแล้ว นักบินทั้งสองพลิกสวิตช์ arm main ไปที่เปิด อาวุธพร้อมใช้งาน นิ้ววางอยู่บนไกปืน เครื่องบินมิก 29 ของอิหร่าน 6 ลำกดเข้ามา ลดระดับผ่าน 8,000 ฟุต ตอนนี้ห่างจากลิงคอล์น 38 ไมล์ และปิดอย่างรวดเร็ว ขบวนบินของพวกเขายังคงแน่นหนา ซึ่งบ่งบอกถึงยุทธวิธีการโจมตีที่ประสานงานมากกว่าการคุกคามทางการทหารของแต่ละบุคคล พวกเขากำลังมุ่งมั่นอย่างเต็มที่กับแนวทางนี้ โดยเดิมพันว่ากฎการปะทะของอเมริกาจะป้องกันการปล่อยอาวุธ เว้นแต่พวกเขาจะยิงก่อน พวกเขากำลังจะเรียนรู้ว่าการยับยั้งไม่ได้หมายถึงความลังเล
เมื่อเวลา 5 นาฬิกา 56 นาที Python Flight ได้รับการติดต่อด้วยสายตา พบโจร 6 คน 11 นาฬิกาต่ำ แองเจล 8 มิก 29 6 ลำในการแผ่ขยายการรบ ทางสองโดดเด่นตัดคร่อมท้องฟ้าสีคลีบ เครื่องหมายกองทัพอากาศอิหร่านมองเห็นบนลำตัวเครื่องบิน ไม่มีอาวุธภายนอกบนจุดแข็ง แต่สิ่งนั้นไม่ได้หมายถึงอะไร เครื่องบินเหล่านี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R-27 และ R-73 ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นดิน KH-29 แม้แต่ขีปนาวุธต่อเรือรบหากกำหนดสำหรับการโจมตี ไพทอน1ไม่รอให้อิหร่านเข้ามาใกล้กว่านี้ เขารีบเคลื่อนที่เพื่อวางตำแหน่งได้เปรียบ ไต่ระดับไปที่ 22,000 ฟุต เพื่อเพิ่มความเหนือกว่าด้านระดับความสูง ในขณะที่ลูกหมู่ของเขาอยู่ต่ำกว่าเพื่อยึดภัยคุกคาม ยุทธวิธีเรือสองลำคลาสสิก นักบินอิหร่าน 6 ลำ พบตัวเองไม่ได้โจมตี แต่กำลังตอบโต้ ไม่ใช่ล่า แต่กำลังถูกล่า การทับทางจิตวิทยาพลิกกลับภายในไม่กี่วินาที ไพทอน1ล็อกเป้าหมายนำ ยืนยันการแก้ปัญหาเป้าหมาย เรดาร์ของเขาได้รับเสียงล็อกบนมิก 29 นำ การกดปุ่มเพียงครั้งเดียว และ AIM 120 แอมแรมจะพุ่งทะยานผ่านท้องฟ้าด้วยความเร็วมัค 4 นักบินอิหร่านเกือบจะแน่นอนได้ยินเครื่องเตือนเรดาร์ของเขากรีดร้อง เตือนให้รู้ว่าเขากำลังถูกติดตามโดยเรดาร์ควบคุมการยิงของอเมริกา ทันใดนั้น รูปแบบการโจมตีที่ก้าวร้าวก็กลายเป็นความกังวลในการเอาชีวิตรอด ขบวนบินของอิหร่านลังเล ระยะทางยุทธวิธีที่แน่นหนาของพวกเขาคลายลง เครื่องบินสองลำไต่ระดับ ดัดรูปทรงเรขาคณิตการโจมตี อีกลำหักซ้ายกระชั้นสุด ขัดขวางแนวทางที่ประสานงาน พวกเขายังคงเข้าใกล้ ยังคงมุ่งหน้าไปที่ลินคอล์นแต่ความสามัคคีของพวกเขาแตกสลาย อเมริกันเข้ายึดริเริ่มโดยไม่ได้ยิงแอมแรมแม้แต่ครั้งเดียว แต่เครื่องบินมิก 29 6 ลำไม่ได้หันกลับ ยังไม่ใช่เวลา พวกเขาปรับรูปทรงและยังคงเข้ามา ตอนนี้ห่างจากเรือบรรทุกเครื่องบิน 24 ไมล์ ใกล้พอที่ระบบอาวุธระยะประชิดฟาลังของลินคอล์นจะเข้ายึดและเริ่มติดตามโดยอัตโนมัติ ผู้พิทักษ์อิสระเหล่านี้ไม่ได้รอการอนุมัติจากมนุษย์ในโหมดการป้องกันขั้นสุดท้าย เครื่องกลแกตลิงขนาด 20 มิลลิเมตรนำวิถีด้วยเรดาร์ 6 กระบอก หมุนเพื่อติดตามเครื่องบินอิหร่าน 6 ลำ พร้อมจะปล่อยกระสุนเจาะทังสเตน 4,500 นัดต่อนาที บอร์ดสถานะอาวุธ แสดงระบบฟาลัง 6 ระบบล็อกและติดตาม ไฟเขียว 6 ดวงบ่งบอกว่าพร้อมจะยิง สิ่งที่ตามมาคือหมากรุกทางอากาศที่มีเดิมพันสูง 43 นาที เครื่องบินมิก 29 ของอิหร่าน 6 ลำ แยกตัวออกเป็นองค์ประกอบเรือ 3 ลำ 2 ชุด ดำเนินการยุทธวิธีแบบพินเซอร์ ที่ออกแบบมาเพื่อบังคับให้ชาวอเมริกันแบ่งความสนใจในการป้องกัน เครื่องบิน 3 ลำเข้ามาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ 8,000 ฟุต ในขณะที่ อีก 3 ลำเข้าใกล้จากทางตะวันออกที่ 15,000 ฟุต สร้างการแยกแนวดิ่งที่ทำให้รูปทรงเรขาคณิตสกัดกั้นซับซ้อน เครื่องบิน MiG-29 แต่ละลำเริ่มแยกตัวออกสำหรับการผ่านที่ก้าวร้าว ลำหนึ่งลดระดับที่ 400 ฟุตเหนือคลื่นทะเล ไอพ่นของมันสร้างรูปแบบการรบกวนที่มองเห็นทั่วพื้นผิวน้ำ กรีดร้องไปยังหัวเรือของลินคอล์นที่ 480 นอต ก่อนที่จะดึงตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในวินาทีสุดท้าย Afterburner ลุกโชน เครื่องบิน MiG-29 อีกลำหนึ่ง หมุนตัวกลับหัวและพุ่งดิ่งลงมายังเรือพิฆาตพอร์เตอร์ ปรับระดับที่ 600 ฟุต และคำรามข้ามโครงสร้างส่วนบนของเรือ ใกล้พอที่ลูกเรือบนดาดฟ้าจะรู้สึกถึงคลื่นกระแทก ลำที่ 3 ไต่ระดับที่ 35,000 ฟุต และสร้างวงโคจรที่ขี้เกียจ เกือบจะแน่นอนว่ากำลังรวบรวมข้อมูลสัญญาณ ชาวอเมริกันตอบสนองต่อการยั่วยุแต่ละกรณีด้วยการยกระดับที่วัดได้ Python 5 ติดตามทุกการมวลเรือของอิหร่าน รักษาระยะห่าง
การยินทำให้การล็อกเรดาร์ทำงานอยู่ ทำให้มั่นใจว่านักบินมิก 29 6 ลำนั้น ได้ยินเครื่องรับเตือนภัยของพวกเขากรีดร้องอย่างต่อเนื่อง แรงกดดันทางจิตใจมหาศาล นักบินอิหร่านทุกคนรู้ว่าขีปนาวุธของอเมริกาสามารถเอื้อมมือออกไปและฆ่าพวกเขาได้ทุกเมื่อ ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดมาถึงเมื่อเวลา 6:14 นาที มิก 29 ลำหนึ่งหักเลี้ยวขวาอย่างแรง และพุ่งตรงไปยังโครงสร้างส่วนบนของเกาะลินคอล์น ลดระดับผ่าน 2,000 ฟุต ในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นวิถีการโจมตี ปฏิกิริยาเป็นไปอย่างรวดเร็วและอัตโนมัติ บนดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบิน ระบบแฟแลงค์ล็อกเป้าหมาย ในศูนย์บัญชาการรบ มือของผู้ประสานงานอาวุธเลื่อนไปที่แผงอนุมัติอาวุธไพทอน1เรียกบรูเซอร์ บรูเซอร์ ทางวิทยุ รหัสคำที่บ่งบอกถึงการกระทำที่เป็นศัตรูใกล้เข้ามา และหมุนกลับหัวเพื่อเริ่มการโจมตีด้วยปืนบนเครื่องบินรบของอิหร่าน แต่คราวนี้นักบินอิหร่านไม่ได้ดึงขึ้น เขายังคงดำน้ำลดระดับผ่าน 1,500 ฟุต ตอนนี้ 1,000 ฟุต วิถีที่คุกคามอย่างไม่ต้องสงสัย เสียงของไพทอน1แตกพร่าทางวิทยุ โจรยังคงโจมตี ขออาวุธฟรี เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทางยุทธวิธีมีเวลา 2 วินาทีในการตัดสินใจที่จะส่งผลกระทบไปทั่วทวีป ไพทอน1คุณได้รับอาวุธฟรี โจมตี นิ้วของไพทอน1บีบไกปืน AIM 112 AM RAM เพียงลูกเดียว หลุดออกจากรางปีกของเขา ตัวค้นหาอินฟราเรดของมันล็อกเข้ากับลายเซ็นความร้อนของ Afterburner 2 เท่าของ MiG-29 ขีปนาวุธเร่งความเร็วไปที่มัค 2.5 ในเวลาน้อยกว่า 3 วินาที ครอบคลุมระยะห่างระหว่างเครื่องบินทั้งสอง ในความพร่ามัวของควันสีขาวและความเร็วเหนือเสียง นักบินอิหร่านเกือบจะแน่นอนว่าได้ยินเครื่องเตือนเรดาร์ของเขากรีดร้อง เตือนเขาว่าเขากำลังถูกติดตามโดยเรดาร์ควบคุมการโจมตีของอเมริกา
ทันใดนั้น รูปแบบการโจมตีที่ก้าวร้าว ก็กลายเป็นความกังวลในการเอาชีวิตรอด ไซไวเดอร์กระแทกกับจมูกเครื่องยนต์ด้านขวาของมิก 29 ที่ 6 นาฬิกา 14 และ 23 วินาที หัวรบระเบิดความแรงสูงแบบวงแหวน ขนาด 20.8 ปอนด์ระเบิดด้วยความแม่นยำที่น่าสะพรึงกลัว เครื่องยนต์ด้านขวาระเบิดเป็นลูกไฟสีส้มที่สว่างจ้า สะเก็ดไฟฉีกผ่านท่อน้ำมันไฮดรอลิก ระบบเชื้อเพลิง และพื้นผิวควบคุมการบิน ควันดำพวยพุ่งออกมาจากเครื่องบินที่ถูกโจมตี ขณะที่มันหมุนอย่างรุนแรงไปทางขวา นักบินต่อสู้กับการควบคุมที่ไม่ตอบสนองอีกต่อไป มิก 29 เข้าสู่การหมุนที่ควบคุมไม่ได้ ลดระดับผ่าน 600 ฟุต โดยมีเปลวไฟลากจากเครื่องยนต์ที่ถูกทำลาย ที่ 400 ฟุต นักบินอิหร่านทำการตัดสินใจเพียงอย่างเดียวที่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ เขาดึงให้ดีดตัว สลักระเบิดของหลังคา ยิงด้วยเสียงแตกที่คร่อม เก้าอี้ดีดตัวขับเคลื่อนด้วยจรวด ระเบิดเขาออกไปจากเครื่องบินที่กำลังจะตาย ด้วยแรงที่โหดร้าย 17 เท่าของแรงโน้มถ่วง อัดกระดูกสันหลังของเขาในเสี้ยววินาที ร่มชูชีพของเขากางออกโดยอัตโนมัติที่ 300 ฟุต ร่มสีขาวบานสะพรั่งตัดกับท้องฟ้าสีซีดในตอนเช้า ขณะที่มิก 29 ของเขากระแทกพื้นผิวน้ำในอ่าวเปอร์เซีย ในน้ำพุขนาดใหญ่ของเชื้อเพลิงและโลหะที่สลายตัว เครื่องบินมิก 29 ของอิหร่านที่เหลืออีก 5 ลำ ตอบสนองทันที การสู้รบทุกอย่างหยุดลง ขบวนบินแตกออก เครื่องบินแต่ละลำหันกลับหลังอย่างรุนแรงจากลินคอล์นไต่ระดับ และเร่งความเร็วไปยังน่านน้ำอิหร่านด้วยความเร็วสูงสุด การปะทะสิ้นสุด หนึ่งในจำนวนของพวกเขากำลังว่ายน้ำอยู่ในอ่าวเปอร์เซีย รอการช่วยเหลือ ข้อความถูกส่งด้วยความชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัย ความยับยั้งชั่งใจอเมริกันมีขีดจำกัด และขีดจำกัดเหล่านั้นเพิ่งจะถูกสาธิตด้วยความแม่นยำที่ร้ายกาจ ไพทอน1วนเวียนอยู่เหนือศีรษะ รักษาสายตากับนักบินอิหร่านที่ลอยอยู่ในเสื้อชูชีพ สีย้อมสีส้มสดใสแผ่กระจายทั่วผิวน้ำ มาเตอร์ ไพทอน1สาดโจรหนึ่งลำ นักบินดีดตัวสำเร็จ ฉันมีภาพผู้รอดชีวิตในน้ำ ทิศทาง 087 12 ไมล์จากตำแหน่งของคุณ แนะนำการแจ้งเตือนผ่านช่องทางที่เหมาะสม เพื่อการประสานงาน SAR กัปตันของลินคอล์นส่งสัญญาณทันทีบนความถี่ฉุกเฉิน แจ้งทั้งบริการกู้ภัยระหว่างประเทศ และผ่านช่องทางการทูตที่ปลอดภัย กองบัญชาการชายฝั่งอิหร่าน เกี่ยวกับพิกัดที่แม่นยำของนักบินที่ตก ถึงแม้จะมีการปะทะกัน แต่กระทบทวยกู้ภัยทางทะเลกำหนดให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยภายใน 18 นาที เฮลิคอปเตอร์อิหร่านออกจากบอนดาอับบาสในภารกิจกู้ภัย กลุ่มโจมตีของอเมริกันรักษาสถานที่ ตรวจสอบปฏิบัติการกู้ภัย เพื่อให้มั่นใจว่าดำเนินการโดยไม่มีเหตุการณ์ใด บันทึกของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทางยุทธวิธีจะอ่านง่ายๆว่า 0614 ตามเวลาท้องถิ่น เครื่องบินรบอิหร่านดำเนินการโจมตีต่อ USS Abraham Lincoln ตรงเกณฑ์กฎการประทะ เครื่องบินหนึ่งลำถูกโจมตีและถูกทำลาย นักบินได้รับการช่วยเหลือโดยกองทาง SAR ของอิหร่าน ไม่มีผู้บาดเจ็บชาวอเมริกัน ไม่มีความเสียหายต่อทรัพย์สินของกลุ่มโจมตี แต่ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ของไม่กี่วินาทีนั้น จะส่งผลเป็นเวลาหลายเดือน อิหร่านสูญเสียเครื่องบินรบ และเกือบจะสูญเสียนักบินที่ฝึกฝนมา คุณค่าในการโฆษณาชวนเชื่อในการท้าทายเรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกัน ระเหยไปในรอยควันของมิก 29 สื่อของรัฐบาลอิหร่านจะพยายามดิ้นรนปั่นเหตุการณ์ สุดท้ายตกลงในการอ้างว่าเกิดความล้มเหลวทางกล ขณะที่วางแผนสำหรับการสกัดกั้นที่ก้าวร้าวในอนาคต สำหรับนักบินที่เห็นลูกหมู่ของพวกเขาถูกยิงตก ผลกระทบทางจิตวิทยานั้นลึกซึ้ง กฎการประทะของอเมริกันไม่ใช่จุดอ่อนที่จะถูกใช้ประโยชน์ พวกมันคือขอบเขตที่เมื่อถูกก้าวล้วงไปแล้ว จะกระตุ้นการตอบสนองที่รวดเร็ว แม่นยำ และน่ากลัวอย่างท่วมท้น ลินคอล์นไม่เคยเปลี่ยนเส้นทาง ไม่มีการเบี่ยงเบนแม้แต่องศาเดียว ไม่มีการปรับความเร็วแม้แต่น็อตเดียว แสนยานุภาพทางเรืออเมริกัน 12 ล้านดอลลาร์ ยังคงแล่นเรือตามเส้นทางที่วางแผนไว้ในอ่าวเปอร์เซีย ได้ส่งบทเรียนเกี่ยวกับผลของการคำนวณผิดพลาด การเก็บเกี่ยวข่าวกรองยังคงยอดเยี่ยม การปล่อยคลื่นเรดาร์ทุกครั้งจากมิก 29 6 ลำถูกจับไว้ การส่งสัญญาณวิทยุทุกครั้งระหว่างการประทะ รวมถึงความตื่นตระหนกในเสียงของนักบิน ขณะที่พวกเขาเห็นลูกหมู่ของพวกเขาถูกยิงตก ถูกบันทึกและวิเคราะห์ นักบินอิหร่านที่ได้รับการช่วยเหลือจากอ่าวเปอร์เซีย ด้วยอาการบาดเจ็บเล็กน้อย จะถูกสอบสวนอย่างละเอียดโดยผู้บัญชาการของเขา บัญชีของเขาจะทำให้ศาลเมา เวลาตอบสนองของอเมริกันวัดได้ในวินาที อาวุธของพวกเขาแม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อ ความเต็มใจของพวกเขาที่จะเข้าร่วมปฏิเสธไม่ได้ เมื่อตรงเกณฑ์ภัยคุกคาม การดีดตัวของเขาช่วยชีวิตเขาไว้ แต่ภารกิจของเขาบรรลุผลตรงกันข้ามกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ แทนที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของอิหร่าน ในการท้าทายการครอบงำของอเมริกัน เหตุการณ์ในเช้าวันนั้นได้พิสูจน์ว่าการครอบงำนั้นท่วมท้นเหลือเกิน ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ส่งผลไกลกว่าการเผชิญทางยุทธวิธีในทันที อิหร่านแสดงให้เห็นถึงความเต็มใจในการท้าทายการปรากฏตัวของกองทัพเรืออเมริกัน แต่ได้เรียนรู้ค่าใช้จ่ายของการผลักดันเกินขอบเขตที่ยอมรับได้ สำหรับมหาอำนาจในภูมิภาค ซาอุดีอาระเบีย อิสราเอล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เหตุการณ์นั้นสร้างความมั่นใจว่า ขีดความสามารถในการป้องกันของอเมริกันยังคงน่าเชื่อถือ และวอชิงตันจะใช้กำลังเมื่อถูกคุกคาม สำหรับวอชิงตัน การประทะวินิจฉัยความถูกต้องของหลักกฎการประทะ ขณะที่เน้นไปยังอันตรายที่คงอยู่ของการปฏิบัติงานในเขตสีเทาที่ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องการสงคราม แต่ยุทธวิธีที่ก้าวร้าวสร้างเงื่อนไขที่การรบกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช้าวันที่ MiG-29 อิหร่าน 6 ลำพุ่งชนเรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกัน และลำหนึ่งไม่สามารถกลับบ้านได้ จะถูกจดจำไว้เป็นเครื่องเตือนใจอันชัดเจนว่า เทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ ได้บีบอัดพื้นที่ระหว่างการวางท่า และความไร้กาจถึงมิลลิวินาที และในน่านน้ำที่มีข้อพิพาทของอ่าวเปอร์เซีย การคำนวณผิดพลาดมีผลกระทบวัดได้ในซากปรักหักพังที่ลุกไหม้ และชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล โดยฟิสิกส์ที่ไม่ให้อภัยของการรุกทางอากาศที่แท้จริง